หลอดจะเป็นแบบเขี้ยวกดเข้าไปแล้วก็ หมุน ตัวนี้ไม่ใช่ตัวหลอดไฟของ isuzu จะเป็นของเลียนแบบเหมือนกัน ฉะนั้นขั้วจะไม่สุด ขั้วจะเหลื่อมกัน ลักษณะขั้ว
ก็จะเป็นแบบสองขั้ว
ของ isuzu จะเป็น ตรงกลางจะบวก ด้านข้างจะเป็นลบ แต่นี้ บวกลบ
จะอยู่ด้านซ้ายและด้านขวา
ตรงวงกลม บวกลบ แต่ที่ต้อง modify เสียบเข้าไม่ได้ ขั้ว แบบเดียวกัน หลอดต้องเป็นแบบนี้ จะเห็นว่า จะมีปุ่มตรงกลาง ซึ่ง จะไม่เหมือนกัน ตรงนี้คือไฟถอย
เวลาเราถอยหลังไฟดวงนี้จะติด เป็นสีขาว
จะมีชุดไฟหรี่ชุดหนึ่งกับ ชุดไฟเบรก แต่ต้องมีชุดใดชุดหนึ่ง ตรงนี้คือไฟถอย หลัง จะเข้ากันได้ การบิดนี้ต้องใส่ถุงมือ ถ้าหลอดแตกอย่าบาดมือเอา ใส่กลับไปเหมือนเดิม ค่อยไปหาซื้อใหม่ นี่คือชุดไฟท้าย ของรถ isuzu D-Max ใส่กลับที่เดิม ส่วนนี้ ก็คือตรงนี้จะล็อกกับตรงนี้ล็อกข้างล่าง ใส่เข้าไปแล้วก็แทกให้ล็อก จากนั้นร้อยน็อต เก็บ ตัวนี้คือชุดหลอดที่ใช้ไม่ได้ ต้องมีขั้ว ตรงกลาง กับด้านข้าง
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้อง ใช้มิเตอร์วัดดูก่อนว่าเป็นไปตาม แบบ ที่ว่าไหม เพราะบางครั้งอาจจะสลับกันก็ได้แล้วแต่ทาง ผู้ผลิตเขา ออกแบบมา